สวัสดีครับ เคยจำได้หรือเปล่าครับเพลง ได้ครับ เห็นเธอไม่โทรมาก็เลยไม่กล้าโทรไปเกรงใจเดี๋ยวรบกวนเธอเปล่าๆ เราเพิ่งคบกันเองไม่ทันเป็นเรื่องเป็นราวกลัวคิดถึงว่าไปเดี๋ยวไม่ดี นึกว่าไม่โทรไปก็คงจะไม่โทรมานี่แค่ฉันวุ่นวายทุกนาที แทบไม่เชื่อในตาเซอร์ไพรส์สักไม่มีเบอร์เธอโชว์พร้อมเสียงเรียกเข้ามา ไม่นึกฝัน ก็มันถึงใจ พูดแค่ไหนตั้งตัวไม่ทัน จะกดรัก เธอก็สั่น นี่แปลว่าเธอก็คิดถึงฉันมากใช่ไหม ว่า อยากรักมากจริงๆขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งกำลังนึกคำอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งให้วางหูฉันจะรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา ขอเสียงหน่อยแล้ว ถึงฉันยุ่งยังไงบอกไว้ว่าฉันยินดีเคลียร์ได้แล้วถ้ามีเธอโทรมา ฉันก็พร้อมจะไปบอกรักเธอสามเวลาไม่ให้เธอต้องรอฉันคราวเดียว ไม่นึกถึง ก็มันชื่นใจ พูดแค่ไหน ตั้งตัวไม่ทัน กดหัวใจก็สั่น นี่แปลว่าเธอก็คิดถึงฉันมากใช่ไหม ว่า Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆขอเวลาหน่อยนิดหนึ่งนิดหนึ่งกำลังนึกคำอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบวางหูฉันจะรีบบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา Wait a minute Wait a minute รอหน่อยรอหน่อยอยากรักมากจริงๆเอาขอเวลาหน่อยอีกนิดอีกนิดกำลังรีบคำอยู่ Wait a minute รอก่อนรอก่อนอย่าเพิ่งรีบวางหูฉันมีบอกว่า I love you love you ที่เธอโทรมา ขอเสียงหน่อยนะ I love you โอ้ น่ารักที่สุดเลยฮะ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ ชาวเซ็นทรัลลาดพร้าวทุกคนนะสวัสดีนะฮะ <laughs> เป็นยังไงบ้างครับทางด้านบน <laughs> ก็ ยินดีมากครับวันนี้ก็เป็นงานของ ศูนย์การค้านะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าวนะครับผมดีใจเป็นอย่างยิ่งครับเพราะว่าเป็นห้างที่ฟลุกมาบ่อยมากเลยนะครับ <laughs> แต่ว่ามาที่ไรเป็นข่าวทุกที ไม่รู้ว่าครั้งนี้จะเป็นข่าวหรือเปล่า แต่เป็นก็ดีผลงานหน่อย <laughs> พูดถึงเรื่องผลงานนะครับผมตอนนี้ฟลุกก็ใกล้จะมี ก็คงจะได้ออกเดี่ยวแล้วนะฮะ เพราะเขาบอกว่าฟังก่อน เขาบอกว่าจะออกซิงเกิลนะฮะสะสมไปเรื่อยๆฟลุกเหลืออีก7ซิงเกิลแค่นี้เองครับฟลุกจะได้ออกเดี่ยวแล้วนะยังไงก็เป็นกำลังใจให้ฟลุกด้วยนะฮะ <laughs> ที่จบไปนะครับเมื่อสักครู่นะครับ Wait a minute นะฮะสำเนียงเป็นไงบ้างฮะ Wait กับอะต้อง wait นะถือว่า wait a minute นะฮะ ของพี่บี้ครับเมื่อวานนี้นะครับก็เพิ่งไปเล่นคอนเสิร์ตพี่บี้ที่เชียงใหม่นะครับผมเขาบอกว่าสนุกมากๆนะครับสุดยอดจริงใครพลาดนะครับติดตามชมได้ทาง Act Channel นะฮะ <laughs> นะครับมีเพลงหนึ่งนะครับก็ เป็นซิงเกิลใหม่ของฟลุกนะครับยังไงใครยังไม่เคยฟังก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมชื่อเพลงจำง่ายๆนะครับคล้ายๆของอุทดะอิคารุนะฮะ <laughs> Baby Come Back to Me ครับผม เอาพวกเราโยกหน่อยแล้ว ไหนๆก็ใส่เสื้อเหมือนกันมาแล้วนะฮะ ได้ยินเสียงจากมือเธออยู่ทุกวัน แต่กลับเคยชินคิดว่าก็เหมือนกัน โง่มากเลยฉัน ถึงวันที่เธอเดินไป เหมือนไม่รู้สึกตัวว่าต้องหายใจ เข้าใจว่าเธอนั้นสำคัญแค่ไหน ก็เมื่อต้องขาไป ใจมันหายเมื่อไม่มีเธอ ตื่นมาก็เอื้อมมือเธอกดโทร แต่นึกได้ ออกไปพบผู้คนจนหมดวัน แต่ในใจก็ยังดังว่าคิดถึง เธอ Baby Baby oh รู้บ้างหรือเปล่าฉันทรมานเพียงใด ผิดไปแล้วจริงๆอยากให้เธออภัย เธอพอจะมีหนทาง Baby Baby oh สงสารฉันที วันนี้ขอร้องดังดัง กลับมาเถอะนะคนดีไม่ใช่ใจเธอฟัง ว่าใครรอเธอเท่านั้น Baby come back to me. เธอรอยยิ้มจากใครก็ไม่เหมือนเธอ เมื่อก่อนเคยรอที่เห็นคนพร่ำเพอ วันนี้ได้เจอเธอเข้าใจแล้วมันเป็นยังไง ตื่นมาก็เอื้อมมือเธอกดโทร แต่นึกได้ว่า ออกไปพบผู้คนจนหมดวัน แต่ในใจก็ยังดังว่าคิดถึง เธอ Baby Baby oh รู้บ้างหรือเปล่าฉันทรมานเพียงใด ผิดไปแล้วจริงๆอยากให้เธออภัย เธอพอจะมีหนทาง Baby Baby oh สงสารฉันทีวันนี้ขอร้องดังดัง กลับมาเถอะนะคนดีไม่ใช่ใจเธอฟัง ว่าใครรอเธอเท่านั้น Oh yeah.
โอ้ โอ้ ดีใจมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวขอยืมป้ายนี้นิดนึง ได้ไหม มันต้องการจะสื่อบางอย่างนะ ละครจบคนไม่จบ คือที่ทำป้ายนี้คือยังคือต้องทำให้ได้ใช่ป่ะ ต้องทำให้ได้ เออ baby baby O ครับอ๋อ baby O รู้บ้างหรือเปล่า สงสารเขาบ้างถ้าเกิด สมมุติว่าถ้าเกิดพี่โอเขาจะเป็นเกย์เขาคงเลือกนิดนึง <laughs> เพราะว่า คือถ้าผมเป็นเกย์ก็ควรจะเป็นเกย์ที่ซกมกมาก <laughs> สงสารเขานิดนึงไงก็ขอบคุณมากครับขอบคุณแทนพี่โอด้วยนะฮะ นี่ฮะ ฉันรู้บ้างหรือเปล่าฉันทรมานเพียงใด พี่โอเขาทรมานขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> นะครับ เมื่อสักครู่นี้ไปอีกงานหนึ่งมานะครับพูดไปแล้วครับบอกว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักนะครับผมเขาเอามา